สวัสดีครับพบกับรายการเก่งหลังเกมส์สรุปประเด็นเซ็ตนะครับวันที่ 6 เดือน 10 ปี 2025 ครับพบกับผมเรียวชิรกรนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับวันนี้นะครับ SET Index นะครับพลิกปรับลงลบ 7.97 จุดครับลบไป 0.62% ปิดที่ระดับ 1,285 จุดครับแต่มูลค่าซื้อขายนะครับบางเบา 3.3 หมื่นล้านบาท โดยหุ้นที่หนุนดัชนีครับคือกลุ่มชิ้นส่วนครับเดลต้าแคลคอมและกลุ่มพลังงานปตท.สผ.กลุ่มสื่อ VGI และอื่นๆ แต่ sector ที่หุ้นเป็นกดดัชนีนะครับมีเยอะกว่าเลยครับคือกลุ่มขนส่งครับ AOT ไทย กลุ่มโรงไฟฟ้า Gulf GPSC กลุ่มธนาคาร TTB และกลุ่มค้าปลีก CPALL ครับ คราวนี้มาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนี้นะครับกลุ่มแรกครับไพลอนนะครับบวกไป 4.2% โดยหุ้นปรับขึ้นต่อนะครับโดยปัจจัยหนุนคือแนวโน้มภาพบวกของแนวโน้มผลประกอบการที่อุตสาหกรรมเนี่ยเสาเข็มครับเป็นรอบขาขึ้น อยู่ในสถานะที่เริ่มเลือกงานครับงานเต็มจนถึงสิ้นปี 2025